นี่คือมะลิ หญิงสาวบ้านนอกที่ฝันแค่ให้แม่ได้อยู่บ้านปูนดีๆ มีห้องน้ำในตัว ไม่ต้องตักน้ำจากโอ่ง ไม่ต้องนอนฟังเสียงหนูวิ่งอยู่ในบ้านอีกต่อไป มะลิไม่รอชะตา เธอบินข้ามทะเลไปทำงานสารพัด ล้างจาน กวาดถนน แม้เหนื่อยแค่ไหน ทุกสิ้นเดือนเงินก็กลับถึงบ้านตรงเวลา เธอบอกกับแม่เสมอว่า แม่เอาเงินไปเลยนะ ไปสร้างบ้านใหม่ตามใจแม่ มะลิขอแค่ห้องเล็กๆ ไว้ซุกหัวนอนตอนกลับบ้าน แม่ก็บอกว่า เออเออ ก็สร้างรอเอ็งไว้กลับบ้านนั่นแหละ อย่าลืมส่งเงินมาให้น้องด้วยล่ะ มันตกงานอยู่ เงินหลักหมื่นค่อยๆ โอนจนถึงหลักแสน หลักล้าน ต่อเสา เทพื้น สร้างไปเรื่อยๆ จนชาวบ้านซุบซิบ บ้านแม่มะลิใหญ่จัง ลูกมันกตัญญูแท้ 5 ปีผ่านไป มะลิลากกระเป๋ากลับไทย กลับถึงบ้านในฝัน หยุดยืนหายใจ เหมือนนักวิ่งก่อนเข้าเส้นชัย ทว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อแม่บอกกับเธอว่าบ้านหลังนี้แม่ยกให้น้องแล้วนะ มะลิก็ตกใจมาก อะไรนะคะแม่ ซึ่งแม่ก็บอก เอาน่า เหมือนก็เป็นบ้านเราเนี่ยละ น้องดูแลแม่ทุกวัน แม่ก็เลยให้รางวัลมันไป น้องของเธอก็หัวเราะคิกคัก พี่หาเงินเก่งอยู่แล้ว หาใหม่ 10 หลังก็ยังได้ ก่อนจะเปิดแอร์โชว์พี่สาวว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะพี่ แต่ห้องของพี่น่ะ อยู่หลังบ้านติดเล้าไก่ ห้องนั้นตอนแรกจะทำเป็นห้องเก็บของ พี่กลับมากะทันหัน ใช้ห้องนั้นก่อนละกัน มะลิหน้าเสีย มือสั่น ห้องที่ไม่มีอะไรเลย แถมเหม็นขี้ไก่ เธอถามแม่ว่า หนูขอดูเอกสารบ้านหน่อย อย่างน้อยมีชื่อหนูในบ้านก็ยังดี ตอนแรกแม่ก็บอก ไม่เอานะลูก เรื่องแค่นี้เอง จะทำให้มันยุ่งยากทำไม แต่มะลิไม่ยอม เธอยืนยันว่าจะดูให้ได้ แม่ทำหน้าหงุดหงิด ฟาดแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะ เมื่อเปิดดู เธอถึงกับสั่น ในเอกสารบ้านหลังนี้มีแค่ชื่อน้องสาวของเธอ บ้านที่เธอส่งเงินมาสร้างทุกตารางเมตร มะลิร้องไห้ถามแม่ ทำไมบ้านถึงไม่มีชื่อหนูล่ะแม่ บ้านหลังนี้หนูส่งเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของหนูนะแม่ น้องสาวเดินเข้ามาหัวเราะ โอ้ อย่าเวอร์มานักเลยพี่ จะอยู่ด้วยกันก็ทำตัวให้น่ารักหน่อย แม่เสียงแข็ง ถ้าเรื่องแค่นี้ทำให้มะลิทำนิสัยแบบนี้ ก็ไม่ต้องอยู่ มะลิน้ำตาไหล แต่สายตาแข็งกร้าว เธอวางแฟ้มดังปั้ง แล้วหันหลังเดินออก ส่วนแม่ก็ชี้หน้าด่า เออ มึงไปเลย แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก มะลิที่ออกจากบ้านมา เธอไม่รู้จะไปไหน เธอนั่งกอดกระเป๋าอยู่ท้ายรถสองแถว ก่อนจะไปที่สวนสาธารณะ เธอได้แต่เปิดดูสลิปเก่าๆ ที่เธอเคยโอนเงินมาสร้างบ้าน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท เธอสู้ทั้งน้ำตา แต่ต้องมาโดนครอบครัวทำแบบนี้ ตอนนี้เธอคิดว่าจะรวบรวมหลักฐานไปฟ้องศาล หรือเธอจะปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป แต่มะลิไม่รู้จะเลือกทางไหน เธอลังเล และหันมามองคุณ ใช่ครับ ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณอยากให้ว่ากลับไปทวงบ้านคืนจากสองแม่ลูกใจร้ายนั่น หรือให้เธอกลับไปเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ แบบไม่ต้องสนใจแม่กับน้องอีก เอ้า ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยมะลิหน่อยครับ